One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมก็จะมีตัวใหม่ครับ Oppo ครับ ติดล็อกรายเดือนตอนนี้เป็น Oppo A เก้าสาม นั่นเองนะครับ Oppo A เก้าสาม ติดล็อกรายเดือน ทางร้านของเราก็รับปลดล็อกเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ Oppo A เก้าสาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำยังไงบ้างครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับ เพจของร้านออมทรัพย์โมบายไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีข่าวสารการปลดล็อกรุ่นใหม่ๆ หรือการทำงานของร้านเนี่ยผมก็จะอัปเดตทางตัวนี้นะครับ รวมถึงเลขพัสดุนะครับ ที่มีการจัดส่งลูกค้าส่งเครื่องจากต่างจังหวัดมาซ่อมผมก็จะแจ้งเลขพัสดุไว้ตรงที่หน้า Facebook นี่เลยนะครับ หน้าเพจเลยนะครับยังไงฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นก็ ผมก็ทำการปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องให้สนิทปุ๊บผมก็จะทำการเสียบสายเข้ากับคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ในการเขียนไฟล์ปลดล็อกเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้ก็แฟลชไฟล์ปลดล็อกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางนี้ทางนั้นในส่วนของการแฟลชไฟล์ปลดล็อกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งนะครับไฟล์ปลดล็อกแล้วก็สองเครื่องมือนะครับความพร้อมของเครื่องมือแต่ละร้านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับดูในคลิปของผมอาจจะแค่เสียบสายแล้วปลดล็อกแล้วไปดูร้านอื่นอาจจะต้องแกะเครื่องนะครับใช้ในส่วนของตัวกล่อง ยู เอฟ ไอ นะครับต่อลวดเข้าไปปลดล็อก หรือนะครับจะใช้ในส่วนของ Easy JTAG ต่อลวดเข้าไปปลดล็อกนะครับ หรือนะครับจะใช้ในส่วนของตัว Medusa Pro ในการต่อลวดเข้าไปปลดล็อกก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละร้านค้าเหมือนกันนะครับคลิปนี้ผมทำให้ดูในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือในส่วนของร้านออมทรัพย์โมบายแล้วกันนะครับว่าทางร้านเนี่ยก็ได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมแล้วก็ทันสมัยแล้วก็เลือกวิธีที่ ง่ายที่สุดแล้วก็ทำให้เครื่องของลูกค้าเนี่ย สวยสมบูรณ์นะครับไม่ต้องแกะเครื่องปลอดภัยบอร์ดไม่ช้ำแล้วก็ในส่วนของประกันนั้นอาจจะไม่หลุดนะครับเพราะเราไม่ได้แกะเครื่องนั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอรอตัวเครื่องนั้นบูตสักครู่หนึ่งครับ รอสักครู่ครับ
A few moments later.
ตัวเครื่องนั้นก็ติดเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตั้งค่าตัวเครื่องนั้นสักครู่นะครับ อ่าจะเห็นได้ว่าอ่าตัวล็อกรายเดือนนั้นหลุดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการลองเชื่อมต่อ Wi-Fi ดูนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่านั้นตัวเครื่องนั้นยังไม่ล็อกรายเดือนนะครับไม่ติดล็อกแล้วนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรากดเช็คตรงนี้นะครับ กดเมนูโทรตรงนี้นะครับดอกจันสี่เหลี่ยมแปดเก้าเก้าสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ อ่า manual test นะครับสไลด์มาตรงนี้นะ SIM lock test นี่จะเห็นได้ว่าอ่าในส่วนของการล็อกซิมนั้นยังคงติดล็อกอยู่นะครับแบบตัวเครื่องนี้ ติดล็อก เอ ไอ เอส นะครับเหมือนในคลิปข้างต้นนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะครับว่าจะใช้งานในส่วนของซิมค่ายเดิมนะครับปลดล็อกเฉพาะรายเดือนอย่างเดียวใช้งานเฉพาะซิมค่ายเดิมหรือจะทำการปลดล็อกใส่ซิมทุกค่ายก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวตัวนี้ลูกค้าแจ้งความประสงค์จะปลดล็อกใส่ซิมค่ายผมจะทำการแฟลชไฟล์ปลดล็อกเข้าไปนะครับ อ่ะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแฟลชไฟล์ปลดล็อกซิมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตั้งค่าสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าตัวเครื่องก็ได้บูตเข้ามาสู่หน้าเมนูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดเช็คกันว่าหลังจากที่แฟลชไฟล์ปลดล็อกเข้าไปแล้วเนี่ยสถานะเป็น unlock ไหมนะครับผม นะครับ Manual Test เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนมานะครับ ไปที่ SIM Lock Test เหมือนเดิมครับ สถานะเห็นไหมครับ จะขึ้นว่าเป็น Unlock แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้ถ้าหากว่าที่สถานะติดล็อกเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราใส่ซิมค่ายอื่นนะครับ ก็ขึ้นขึ้นเหมือนกันแต่จะมีปัญหาเรื่องการโทรเข้านั่นเองนะครับ จะโทรเข้าไม่ติดนะครับ อย่างตัวเนี้ยสถานะก็เป็น unlock เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ผมปลดซิมให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ใส่ซิมกันครับ อ่าผมจะทำการใส่ซิม True Move นะครับ ครับ ก็จะเห็นว่าคลื่น True Move นั้นขึ้นแล้วนะครับ เรามาลอง test โทรออกกันครับ ก็โทรเป็นเบอร์ผมเลยแล้วกันนะครับ อ่านะครับ ในส่วนของการโทรออกนะครับ โทรได้ตามปกติเลยนะครับ ครับ ผมกดรับสายนะครับ ทดสอบเสียงไมค์ครับ เสียงไมค์สนทนานั้นไม่มีปัญหานั่นเองนะครับ เรามาลองทดสอบ นะครับ โทรเข้าดูนะครับ เห็นนะครับ ผมกดโทรเข้าครับ ตัวเข้าติดไหมเอ่ย ครับ มีการเรียกเสียงเข้าแล้วนะ นะครับโทรเข้าติดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางสายแล้วก็ทดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมลองเทสโทรเข้าอีกครั้งหนึ่งครับ เห็นไหมครับ โทรเข้าติดแล้วนะครับ ก็สามารถ รับสายคุยกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ เรามาลองเทสเรื่องอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับ ตัวนี้ผมใส่ TrueMove นะ ผมจะทำการปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็เปิดเน็ตจาก ซิมนะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาลองใช้ YouTube กันครับ เห็นไหมครับ จะ สังเกตเห็นได้ว่าใช้เน็ตจากซิม TrueMove ได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับ ร้านออมทรัพย์โมบายไว้ด้วยนะครับ สามารถพิมพ์ค้นหาร้านออมทรัพย์โมบายได้เลยครับ นี่ครับ ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับร้านนะครับ ทางร้านก็จะมีการ รีวิวนะครับ คลิปของที่ลูกค้าส่งมือถือมาซ่อมนั่นเองนะครับ พิมพ์ว่าร้านออมทรัพย์โมบายได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปอัปเดตใหม่ๆนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดการอัปเดตนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ การปลดรายเดือน Oppo เอ เก้าสาม นั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีอยู่สองทางเลือกระหว่าง หนึ่งนะครับ ปลดแบบใส่ซิมค่ายเดิม หรือสองนะครับ ปลดแบบใส่ทุกค่ายนั่นเองนะครับ ตัวนี้ทางร้านก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆก็ทำได้เหมือนกันนะครับ inbox เข้ามาสอบถาม ผมจะทิ้งลิงก์ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือเพจของทางร้านไว้ใต้คลิป YouTube นี้นะครับ inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันก่อนได้ครับ สำหรับคลิปนี้การปลดล็อก Oppo เอ เก้าสาม นั้นก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ร้านออมทรัพย์โมบายเย้